สวัสดีครับมาพบมาเจอกันเช้านี้ครับวันศุกร์ที่สามนะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ก็ ศูนย์เจ็ด สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด นาทีโดยประมาณครับอ่ะวันนี้ผมจะมาเล่นลูกกลิ้งท่ายืน ตัว roller ลูกกลิ้งล้อใหญ่นะครับของผมนะครับก็ไม่ใหญ่มากครับพอดีพอดีนะครับแต่ก็ถือว่าใหญ่กว่า ขนาดของลูกกลิ้งในแต่ละตัวของผมนะครับก็ จะมาเล่นตัวนี้นะครับวันนี้ไม่ได้เล่นหลายวันนะครับตัวนี้นะครับส่วนมากจะเล่นล้อเล็กล้อคู่เพราะว่ามันประคองทิศทาง ได้ดีนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเล่นยังไม่คล่องเป็นล้อเดี่ยวก็จะเป็นแบบ กึกกักกึกกักนิดนึงครับก็จะไม่ค่อย คล่องเหมือนกับตัวล้อคู่นะครับล้อคู่ก็คือตัวนี้นะครับที่ผม ได้เล่นในแต่ละวันทุกครั้งครับล้อเล็กนี่ครับผม นะครับอ่ะเริ่มครับผม วันละสิบครั้งโดยประมาณนะครับยกละสิบครั้งนะครับ ประมาณนั้นนะครับ หนึ่ง ไม่ต้องลงสุดก็ได้นะครับลงแบบกึ่งๆก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าลงสุดแล้วเวลาดึงกลับมาเนี่ยจะดึงลำบากนะครับถ้าเกิดว่าใครที่กำลังฝึกหัดเล่นใหม่ๆนะครับที่ยังไม่ค่อยคล่องนะครับถ้าคล่องแล้วก็ ดันลงไปให้สุดเหยียดลงไปให้ตึงๆนะครับมันจะ หายปวดเอวได้ดีระดับหนึ่งส่วนตัวผมเป็นอย่างนั้นนะครับ คำว่าหายปวดเอวเนี่ยเวลาเล่นมันจะปวดเอวนะครับเพราะว่า ผมทำเอ่อทำงานขับรถสาธารณะนะครับขับรถแท็กซี่นั่นเองนะครับคือนั่งทั้งวันอยู่แล้วมันจะปวดเอวแต่พอมาเล่นลูกกลิ้ง ยืดยืดออกไปตรงๆเหยียดออกไปตรงๆนะครับภาษาบ้านๆนะครับมันจะ หายปวดเอวได้ดีมากนะครับจะช่วยได้ดีมากนะครับ หรือใครที่ทำงานนั่ง ออฟฟิศนานๆนะครับ ข้อมือเก่งไว้แข็งๆ เก่งหน้าท้องมากๆก็จะลงไปได้สวยนะครับและจะดึงกลับได้ อย่างแข็งแรงนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ได้เหนื่อย เหนื่อยไหมเหนื่อยนะครับ เล่นสักสิบครั้ง หรือทำเท่าที่เราทำได้สิบห้า ยี่สิบก็ได้นะครับทำได้ แต่มันจะเหนื่อยมากนะครับอ่ะขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ